โรงเรียนอำนาจเจริญนะครับ วันนี้เป็นภารกิจ ยิงปืนนะครับ คนละ10 นัดพวกเราเคยดูหนังเรื่อง Saving Private Ryan ไหม
เคยดูแต่แลมโบ้ครับ
เคยดูแต่แลมโบ้โอ้ยมันนอกยังไงเคยดูแต่แลมโบ้ โอ้ยโบราณจริงๆนะครับตอนนี้เกมเราคือว่าดักซุ่มโจมตีแล้วจะมีพลเม่นปืนหนึ่งคนนะครับชื่ออะไรนะ
ณัฐวุฒิครับ
ณัฐวุฒินามสกุล
ศรีกูกาครับ
ศรีกูกานะครับจะเป็นพลเม่นปืนอยู่บนหอคอยบนโบสถ์คอยยิงสกัดกั้นข้าศึกให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะเข้าไปทำการยึดโบสถ์หลังนี้ หันหน้ามาครู หันหน้าเอาเป้ามาด้วย นะครับ เป้าจะมีทั้งหมด5 แต้มนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าณัฐวุฒิศรีกูเนี่ยชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
อ้นครับอ้นครับ
อ้นน้องอ้นนะฮะ
ครับ
น้องอ้นยิงกระสุน10 นัดน้องอ้นยิงเข้าเป้า หมายเลข4กับหมายเลข5 1 นัด แสดงว่าภารกิจเราสำเร็จกองพันโรงเรียนอำนาจเจริญเราก็ สำเร็จจบภารกิจเข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดว่ายิงไม่เข้าแสดงว่ากองพันเราล้มละลายเข้าใจไหมครับ นี่เป็นความหวังของเพื่อนๆความหวังของเพื่อนนะ
ครับ
เอาเพื่อนเชียร์หน่อย สู้สู้ เดี๋ยว เรามาสรุปดูว่าตอนท้ายจะได้กี่คะแนนโอเคไหมครับ ไป ต้น ความหวังของหมู่บ้านนะเข้าใจไหม
ครับ
โอเคจัดไป ตามภารกิจที่เราตกลงกันไว้เมื่อกี้นะครับ ไปดูนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับเฉลยอยู่ข้างในนี้ละนี่ ครับ
ทำไม่ได้เพื่อนพุ่งหลัง50 ครั้ง
เพื่อนพุ่งหลัง50 ครั้งนะ
ครับ
ถ้าทำได้
ครูเลี้ยงหมูกระทะเย็นนี้
หมูกระทะเย็นนี้
ใช่ครับ
เฮ้ยกูว่าไม่เอาหรอกกูว่า
เอานี่แหละครู
กูเสียเปลือกไม่กูว่ากูเสียเปลือก
ครับ
เดี๋ยวกูจะเฉลยนะ
มีแววอ่ะ
เอาเฉลยนะครับเฉลยเอานั่งลงไปนั่งลง พุ่งหลัง50 ครั้งถ้าไม่ได้ตกลงถ้าเกิดว่าเข้าเป้า4เป้า5นี่นัดเดียวจาก10 นัดคือรอดโอเคไหมครับดูเฉลยก่อนดูเฉลยนี่ ดูเฉลย ยังอันนี้ขอบไหมนี่ขอบไหมนี่ ไม่อันนี้ขอบไม่ขอบไม่นับ1 2 3ไม่นับ 4กับ5เข้าใจไหมครับอันนี้ขอบไปแล้วนัดหนึ่ง ขอบไปแล้วนัดหนึ่งครับขอบไปแล้วนัดหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย
ค่อนข้างมั่นใจดิ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงครับเป็นไงครับ10 นัดเข้านัดเดียวครับ10 นัดเข้านัดเดียว อันนี้คือขอบเข้าใจไหมอันนี้ก็ขอบเหมือนกันนี่
บอครับนัดหนึ่ง
เฮ้ยดูก่อนดูก่อน
กูลงมา
เอาเดี๋ยว50 ครั้งเอาอย่างนี้กูให้พุ่งก่อน ครึ่งหนึ่ง25 ครั้ง
ไม่เอาครับ
หรือจะวัดไปเลยหรือจะวัดไปเลย ถ้าไม่เข้าคือ50ใช่ไหม
ครับ
เอานะเสร็จเลยนะ นี่นะ ดัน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 เฮ้ย รอด มาฐานครับ มาฐานเรียมเลี้ยงหมูกระทะกูด้วย
ครู
ฮะ ไม่คือเราได้รางวัลก็ไปเลี้ยงครูด้วย
ไม่แรงหรอก